ออกมาก่อน
ค่ะ อุ้ย
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
แกะด้วยความชำนาญ
โอ้ แกะไข่ต้มบ่อยใช่ไหมเนี่ย
คนนี้มีแต่แกะไข่ต้มแล้วพัง ไอ้นี่อาจจะพังไปพร้อมกับไข่ต้มก็ได้
อืมใจเย็นๆนะ
ถ้าลองจับตรง เยือกอ๋อมันเป็นสองชั้นใช่
มัน
ใช่
ไหม
ฉีกได้นะเยื่อมันจะเหนียว
ค่ะมันจะมีเปลือกแข็งกับเยื่อ
หาจุดที่เยื่อมัน
ก็เหมือนไข่ต้มก็มีสองชั้นนะ
คล้ายๆไข่เป็ดนะ
ใช่ค่ะแต่ไข่เป็ดไข่ไก่มันจะออกมาพร้อมกับเปลือกแข็งๆด้านนอกเลย
เปลือกมันบาง
โอ้เก่งอ่ะไม่กลัวเลยเหรอยังไม่โดนเมือก
เนี่ย
อ่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรนะมันเหมือน
ไข่ที่ไม่ได้ แค่ขาดขั้นตอนไปหนึ่งขั้น
ก็คือ
อ๋
ตอน
ใช่มันก็จะ
อขั้นตอนการให้
ผ่า
ใช่ใช่ใช่ใช
กำเนิด
ใช่มันก็จะ
ทำคล่อด
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตามธรรมชาติของเขาเลย
ข้ามขั้นตอนการทำคลอดไปเลย
อืม
เฮ้ยตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะ
ไอ
ห นูฉีกตรงนี้ได้เลยค่ะเนี่ยหนูดึงตรงนี้ออกได้เลย
ฉีกข้างล่างตรงที่ไม่ใช่หัวครับ
ระวังนิ้วกลางนะอย่าไปใกล้ปากเขา
ระวัง ระวังชูนิ้วกลางให้ไอ้นี่เหรอ
เก็บนิ้วเก็บนิ้ว
ไม่ได้ เก็บนิ้วน้อง
ชูนิ้วกลางแล้วเดี๋ยวน้องกัดเฮียนะถ้าเกิดชูนิ้วกลางใส่น้องอะ
มันใกล้ปากน้อง
อันนี้พี่เขาเอารูปถ่ายได้ไหมอ่ะ
เอาแมปมาเอาแมปมา
สายสะดืออยู่ตรงไหนอะกลัว
เนี่ยค่ะมันจะอยู่กับเยื่อพวกนี้แหละค่ะ
อยู่กับเยื่อเนี่ยแหละ
หนู
ค่อยๆดึง
เดี๋ย
แกะเปลือก
ไปเลย
วแกะออกหมดครบเดี๋ยวมันจะเห็น
ออกได้เลยค่ะ
เอาลงต่ำหน่อยนะเผื่อ
นี่เขามีเขียนเบอร์ไว้นะ
ใช่ค่ะอันนี้2126 นะคะเป็นเบอร์
อ้าวติดเยื่อไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
ใจเย็นๆใจเย็น
น้องกำลังคลายตัว
ต่ำหน่อยฮั่น ต่ำหน่อยต่ำหน่อยเอาลงไว้
เอามือลงอ่ะเดี๋ยวพี่จับ
ไม่อยากตัดอ่ะพี่ตัดได้ไหม
ตัดเธอตัดเธอไม่เป็นไร
เฮ้ยตัดเถอะไม่เป็นไรเขาไม่ได้เจ็บ
โอ้ไม่เห็นลูกผู้ชาย
มันไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลย
เย่
ไม่โดนเขาไม่เจ็บลูก
เขาไม่เจ็บเขาไม่เจ็บ
คือเป็นการให้กำเนิดเขา
เดี๋ยวพี่เขา
ตอนหนูเกิดป้าก็ตัดเองเลยเนี่ย
ตรงนี้นะคะ
สายใหญ่มาเริ่มเลยใหญ่กว่านี้
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะขยับขึ้นมาหาพี่เนี่ยขึ้นมานิ้วเนี่ย
มาหาพี่มาหาพี่
นี่เอา
ตัวนุ่มมากอ่ะ
ท่วม น้องก็จะตายได้เพราะว่าน้องยังว่ายน้ำไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
เลือดไหลว่ะ
ยังว่ายไม่เก่งใช่ไหมครับ
เพราะว่าเวลาเขาทำบ่อให้เขาจะทำเป็นพื้นที่ slope ลงอย่างนี้เพื่อที่จะให้พื้นที่ข้างบนสามารถให้เขาขึ้นไปหายใจได้
ค่ะ
โอเคแล้วนะ
ลองถู
ถ้ายังอ่อนอยู่เขาจะไม่ให้น้ำท่วมตัว
ลูกถูให้มันหาย
จะให้แค่นิดหน่อยแค่ท่วมหลังให้หายใจได้
ช่วยถูน้อง
ได้จับได้ถูเขาแค่ช่วงนี้นะ
ค่ะฮั่นกับทันนะก็ทำคลอดเบบี จระเข้ไปเรียบร้อยแล้วนะสองตัวก็ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะเอาไป คัดแยกแล้วก็เอาไปเพาะเลี้ยงต่อนะคะ น่ารักมากเลยจำได้ไหมว่าตัวไหนเป็นของหนูเนี่ย
ตัวนี้ปะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวไหนอ่ะ
<laughs> หน้ามันเหมือนกันหมดเลยแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะแวะมาดูกันว่าเขาโตขึ้นหรือเปล่า ไหนทันทันจำได้ไหมว่าคนไหนของทันทัน คนนี้พ่อฉันหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยน่ะ
คนนี้น่าคุ้นๆพ่อฉันหรือเปล่า
น่าจะตัวนี้นะ
น่าจะตัวนี้เหรอ
ระวังระวังเขากัดนะ
โอเค bye bye จระเข้ลูกๆของพวกหนูก่อนไปแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ
ถ้าชื่อว่าอะไรดี
อ่ะ
ถ้าตัวผู้ชื่อสมชาย
ค่ะ
ตัวผู้หญิงชื่อสมศรี
โอเค
แค่นี้แหละ ง่ายๆ
ของฮั่นถ้าตอนนี้เราจระเข้ยังไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไรนะคะ ต้องรอให้มันโตเต็มวัยก่อนถึงจะดูอวัยวะได้เนาะซึ่งของฮั่นถ้าออกเป็นตัวผู้จะชื่อเลยนะ สมชาย ถ้าเป็นตัวเมียชื่อสมศรี โอเค แล้วเดี๋ยวไว้อีกนานไหมคะกว่ามันจะเป็นโต ประมาณปีหนึ่ง
ปีหน้ามาใหม่
ปีหน้ามาใหม่ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อ